จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะจ๊ะ ของวันที่ 20 ตุลาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ ถึงสองรอบ ถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ ให้กำลังใจกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง เราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะ ของหุ้นนิเคอิจ้ะ วันที่ 19 ตุลาที่เราให้ไป ว่าถึงสองรอบออกตัวใดเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งผลรอบเช้าก่อนเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าเราก็ให้ไปฟัน 7 วิ่งรูด 8 กับ 7 จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก 304 ล่างออก 58 จ้ะ เฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะ เขาล่างเป็นตัววิ่งรูด 8 จ้ะ ออก 58 แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปก็คือตัวร่องจอ 2 ตัวเนาะจ้ะ 8558 เนาะ เฮาก็แตกล่างกันไปจ้ะสำหรับรอบเช้าจ้ะก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซอลที่เอาไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ กะเบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะกะไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลรอบบ่ายเนาะจ้ะว่าผลออกตัวใด สำหรับผลรอบบ่ายเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปฟัน 2วิ่งรูด 3 กับ 2 ผลที่ออกมาบนออก 552 ล่างออก 06จ้ะ เฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด 2จะออก52แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปก็คือตัว เน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ2552ไปกลับนำเนาะจ้ะ เฮาก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะเขาเป็นตัวเน้นตัวเจาะกันเลยเนาะจ้ะก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลที่พากันเอาไปเป็นแนวทางเนาะ กะเบิ่งรายงานผลไปแล้วจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นนิเคอิวันที่ 20 ตุลาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาจะได้แน่เฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 20 ตุลาเนาะจ้ะเฮาก็ไปมีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าเนาะจ้ะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะ ก็ให้เด่น3กับเด่น4จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้4กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้35 36 37 38จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้45 46 47แล้วก็48จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อแล้วจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ เฮาก็เบิ่งแนวทางของรอบเช้าไปแล้วจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่ก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะสำหรับแนวทางรอบบ่ายเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะ ก็ให้เด่น3กับเด่น4ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน4วิ่งรูดก็ให้3กับ4จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้48 49 40 41จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้38 39 30 31จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เรียนไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะเฮาก็เน้นย้ำเสมอตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะให้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นไดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 20 ตุลาไปแล้วเนาะจ้ะเทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเราสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เราคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า